นี่ค่ะทุกคนเราก็เอามันหวานญี่ปุ่นนะคะ ใส่หม้ออบลมร้อนนะคะ เรียงให้เต็มหม้อเลยนะคะ เราจะใช้ ไฟนะคะ 180 ถึง 200 นะคะ แล้วแต่อุณหภูมิของ เครื่องนะคะ ถ้ากำลังไฟดีๆก็ 180 องศานะคะ ถ้า เป็นหม้อยี่ห้อธรรมดานะคะ อาจจะ 200 หรือ 220 นะคะ เวลาอบนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ อบ ใช้เวลานานนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นหัวมันสดๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ไม่ต้องห่อฟอยล์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่านะคะ ใช้เวลาอบเท่าไหร่นะคะ ที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็คือให้อบ2ครั้งนะคะ ก็คือ รอบแรกนะคะ อาจจะ 30-45 นาทีนะคะ แล้วก็กลับด้านนะคะ อบต่ออีกประมาณ 25-35 นาทีนะคะ รวมๆแล้วก็ ชั่วโมงนิดๆนะคะ มันถึงจะฉ่ำนะคะ หวานนะคะ ถ้า เพื่อนๆอบ ไม่นานพอนะคะ มันก็จะแค่สุกนะคะ แต่ไม่ฉ่ำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่อบสุกกันนะคะ
นี่นะคะ ไฟ 200 นะคะ แล้วก็ 45-50 นาทีนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่นะคะ อบเสร็จแล้วนะคะ จะออกมาหน้าตาแบบไหนนะคะเพื่อนๆ
นี่ค่ะทุกคนผ่านมา 45 นาทีนะคะ สีของเปลือกก็จะ ประมาณนี้นะคะ ถ้ามีความตรึงนะคะ แล้วก็ สีจะเข้มขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับด้านนะคะ แล้วก็จะอบต่ออีกประมาณ สักครึ่งชั่วโมงถึง 45 นาทีเท่าเดิมนะคะ ว้าวทุกคนมาดูน้อน น้อนมันญี่ปุ่นนี่นะคะ อบ เสร็จใหม่ๆร้อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อด้านในนะคะ อันนี้เป็นสายพันธุ์สีส้มโอกินาวานะคะ นี่ค่ะทุกคนอบจนเปลือกร่อนแบบนี้เลย น้อน น้อนมันญี่ปุ่น เปลือกร่อนเลยค่ะทุกคน ตัดหัวท้ายนิดนึงเนาะ ว้าว ร้อนค่ะร้อนร้อนร้อน ร้อนมาก หอมมากค่ะหอมทะลุจอเลย มาทุกคนเรามาดูรีวิวนะคะ มันญี่ปุ่นนะคะ
ร้อนค่ะร้อน นี่ค่ะ เนื้อนะคะ หนึบหนับนะคะ ฉ่ำในเนื้อกลางนะคะ นี่ค่ะทุกคน ว้าว ควันออกฉุยๆเลยค่ะทุกคน มันดีมาก นี่นะคะ ของแท้จะไม่มีเส้นใยนะคะ นี่ค่ะ เนื้อจะเป็นแบบ เหนียวหนึบหนับนะคะ แล้วก็มีความชุ่มคอนะคะ นี่นะคะกลิ่นหอมมากค่ะทุกคน หอมทะลุจอไปเลย สุวินชาชอบสีส้มมากค่ะ เพราะว่า มีเบต้าแคโรทีนเนาะช่วยบำรุง ผิวพรรณด้วยนะคะ แล้วก็ คุมหิวนะคะ ทานแล้วอิ่มนานนะคะ ก็บางคน ทานแทนมื้ออาหารนะคะ ก็จะช่วยลดน้ำหนักด้วยนะคะ นี่ค่ะ หอมจริงๆค่ะกลิ่นนี้แบบ ชวนหิว นะคะ ส้มโอกินาวานะคะ เพื่อนๆสนใจก็ทักแชทเข้ามานะคะ ในเพจนะคะ ช่วงนี้ จะเป็นแปลงที่ปากช่องนะคะ ก็จะเป็นดินแดงภูเขาไฟด้วยนะคะ ก็จะมีความหวานนะคะ ที่โดดเด่นนะคะ มันญี่ปุ่นนะคะ ที่ปลูกที่ดินแดงภูเขาไฟนะคะ ก็จะมีฟอสฟอรัสสูงนั่นเองนะคะ เนื้อมันก็ค่อนข้างที่จะ หวานนะคะ แล้วก็ชุ่มคอฉ่ำแบบนี้เลยนะคะ หนึบหนับหนึบหนับค่ะ สั่งซื้อทักแชทได้เลยนะคะ มาทุกคนมารีวิวมันไซส์เล็กนะคะ อันนี้จะเป็นไซส์ S ไซส์ M นะคะ ก็พออบมาใหม่ๆแล้วนะคะ ร้อนๆนะคะ เนื้อข้างในจะเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะทุกคน มีความฉ่ำในเนื้อกลางนะคะ เหมือนกับลูกใหญ่เลยนะคะ นี่ค่ะ หอมทะลุจอ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มี ความหนึบหนับนะคะ อุ้ยร้อน นายร้อนมากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ฉ่ำมาก นี่ค่ะ ทานแล้วไม่แห้งฝืดคอนะคะ ก็คือ มีความแบบฉ่ำๆนะคะ ในเนื้อกลางนะคะ นี่ค่ะ หอมคาราเมลจังเลย อบลมร้อนจนเปลือกร่อนแบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ